สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับน้องสายใต้นะวันนี้เราจะมารีวิวขนมนะครับนี่เลย
ว่ายมาก
เราได้สั่งมาจาก Lazada นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะว่าข้างในเป็นแบบไหนนะครับ นี่เลยครับนี่อ๋ออยู่ในถุง นี่นะครับ ขนมเดี๋ยวเราจะ ให้เด็กๆกินกันนะครับ โอเคครับก็เรามีกติกานะครับว่าเราจะให้กินทีละคน แล้วก็คนที่กินแล้วห้ามบอกนะครับว่า เอ่อได้รสอะไรหรือว่าลิ้นเป็นเสียอะไรนะครับโอเคครับ นี่นะครับเอ
น้อยโอเค่
อ ก็จะห้าห้าคนเล็กนะครับ
ใครโอเคแม่ด้วยคนตายก็ลังเพื่อน
คนเล็กอ๋อคนเล็กคือกินนะครับคนกินคนเล็ก เอา
เดี๋ยวได้ อย่าง
อ่านี่คนเล็กนะครับนี่คนเล็กนี่คือหน้าตาของคนเล็ก เอาคนที่สอง
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงจุบ
คนที่สองนะครับ
มันจะจ่ายกันดีไหม
นี่คนนี่คนสุดท้ายโอเคครับเดี๋ยวเราจะ
ไอ้อามบอกกันว่าได้แล้ว
ไปคนแรกคนแรกไป
หมดตัวเราไปกันเนาะ
เดี๋ยวเราจะกินกันตรงนี้นะครับโน่ที่เลือดที่เลือดจะอยู่ด้านนอกนะครับ คือกฎกติกาคือเอ่อในกินแล้วห้ามบอกว่า
น้องจะยืนในอัง
เป็นรสอะไรหรือว่าลิ้นลิ้นเปลี่ยนสีเป็นสีอะไร นะ
น้อง หยิบกัน
ฮะ
เตรียมมันนี้
อ๋อ
บอกกิน
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะ
ใกล้แอบเลยไม่ได้กินนะ
<laughs> โน่คนเฝ้า เฝ้า <laughs> โอเคนะเดี๋ยวเราจะเปิดอ่าคนเล็กนะครับ เอา ส่งเสียงได้แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งเสียงได้แต่อย่าบอก ฮะ โอเคเมื่อกี้ลืมแกตุ้ง
อย่าบอกกันว่า
เอาไปอย่าบอกนะว่าร้อยไม่ร้อยเดี๋ยวให้จิ้มกันเองฮะ โอเคคนที่สองก็มาแล้วนะครับ นี่เลย โนโนโนคนเล็กคนเล็ก โนคนเล็กปิดปากไว้เลยนะครับ
เก็บนี้
อ่ะเดี๋ยวก็ให้จับจับเองแกเองเลย จับเองจับจับเลย
จับฟองสิ
จับฟอง
แล้วก็เปิดกินเก็บเปลือก
เอา
เปลือก
แกน่ะดึงตรงนั้นน้อง เออ ห้ามบอกว่าเป็นที่อะไร
ร้อยไหม ปิดปากเลย
ไม่กิน
พี่ไม่ยัด
โอเคครับคนต่อไป มาเลย
มีน้ำมาด้วยนะ
มีน้ำด้วยนะ
เดินเร็ว
ตื่นรอกันเหมือนกันนะ
ปิด ปิดปากไปปิดปากไป
ไม่ต้องครับอย่าปล่อยอิตาลีเลยครับ ชนะ ชนะ
ถ้าไม่ตายจะน่าเลย
เรียกผม น้องกิ๊ดไก่ปิ้งเหมือนเดิมนะ
นี่ครับเอาเลย นู่นเลยกัน
กูอีกแล้ว กูอีกแล้วตัวเลยยูทูบอยู่ดิไม่ยาเลย อุ้ย
อันน่ะตุ้งกันเป็นตุ้งกันเป็นลายงู
หนูเห็นหนูยังไม่มีอะไรกิน
ไม่
ไม่มี
ลองกันก่อนเดียว
โอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับก็เป็นคลิปแกล้งเด็กเล็กๆน้อยๆนะครับตอนเล็กก็บอกว่าเป็นขนมนะครับเดี๋ยวมันจะไม่เปิดนะครับ <laughs> โอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากแมวใจตายก็ แมวใจตายก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ